สิแปะซะปลาค่อ ปลาค่อนา นาน้ำแห้งเบิด โอ้ย ตัวใหญ่ 2 ตัวโล 2 ตัวโล ตัวน้อยสิเอาป่น นี่สิมัดคืนบ่
โอ้ย มันขั่วออกก็ได้
โอ้ย ปลาค่อไม่ตัวอ้วน คอตันหมด
เอ้ย ตัวน้อยมันตกไป ตัวใหญ่ มันน้องแหวพุ่นมั้ง เอ้า ไปก่อนก็เหงาแล้วล่ะบ่
ปลาค่ออ้วนนี่นะ
ต้มสองตัวกินบ่เบิดแล้ว ป่น ตัวน้อยๆ สามตัวก็กินหมดแล้ว
น้ำประปาก็บ่ไหล เฮ็ดจั่งใด๋ล่ะ
เฮ็ดจั่งใด๋ เอาน้ำก็บ่ไหล นี่ได้แต่ตัวน้ำเอาไว้ถ้าอาบ ไม่
เทเลย เหลืออีกประมาณ 2 โล แปะซะ
2 โลถึง 3 โล
หนึ่ง 3 โลนี่มันยกไม่อยู่
เอาไป ไว้หม่องเก่ามัน
โอ้ มัน 2 โลเด้อนี่
เอาเด้
เกือบ 4 โลอันนี้บ่นี่ ปลาอีกตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ประมาณ 15 ตัว